Time2Go มาแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ พอดีเมื่อวานตากฝนนะครับ เช้านี้ก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวนะครับ ปวดหัวนิดหน่อยก็เลยนอน ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงจะหมด เวลาเช็คเอาท์แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเช็คเอาท์แล้วก็ฝากกระเป๋าก่อนนะครับ แล้วก็ไปหาอะไรกิน แล้วก็ไปเดินเที่ยวนิดนึง เพราะว่า เรานัดรถให้มารับตอน 5:30 นะครับ ครับ ยังไงเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนนะครับ
หนักกับหนักกว่าเดิม
เรียกบัญชาแค่2ชั้น Hello, check out please.
Yes.
Excuse me, can I leave my bag and pick up in 5:30?
Okay. You need to put it inside.
Yeah. วางเลย
ที่เดียวกันเลย
ของที่เดียวกัน Okay, thank you very much. Thank you. ร้านบนจ๋าไปกินไหมยังอ่ะ ร้านบนจ๋าไปกินไหม ฮะ ไปปะล่ะไป เออนอนแล้วมันค่อยยังชั่วหน่อยอ่ะ
ยาวปะล่ะ
ฮะ คนละร้านเลย นี่ นี่ร้านนี้ร้านนี้ ร้านนี้ก็คนละร้าน
Anh em mình rồi nhé. Về lẩu sang. Lẩu sang. Áp xe.
จ้ะ Three. หมูไม่มี
อันนี้มีปอเปี๊ยะปูเหมือนกัน
เออใช่แต่ว่านี่ชุดทั้งชุดอันนี้ไม่มีปอเปี๊ยะ อันนี้ปอเปี๊ยะเองเดียวกับไม่มีหมู
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีดิพี่
เออเซตใหญ่
แล้ว120,000ก็120,000
เขาน่าจะเยอะ
นะ
น่าจะมาเยอะแน่นอนเลยใช่ขนมจีน
One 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 mineral three mineral
Combo.
Yeah.
Đấy. Chả. Đây, sao window nha.
อันนี้นะ ตอนนี้เราก็อยู่ร้าน บุญจ๋าดักกินนะครับ ตอนนี้ที่สั่งมา หมูมันก็จะมีหมูห่อชะพูหมูก้อนใหญ่แล้วก็หมูเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็ปอเปี๊ยะปู แต่ขนมจีนเยอะมาก ไม่รู้จะซัดหมดแล้ว หมดเรียบร้อย ไม่ได้หมด ทั้งหมดก็300,000ถ้วน ตอนนี้เราก็เดินอยู่ในเมือง HANOI นะครับ เมืองแห่งมอเตอร์ไซค์วุ่นวาย เมืองที่ลานจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ริมฟุตบาท คนต้องมาเดินบนถนน ก็คือถ้ามอเตอร์ไซค์ เนี่ยมอเตอร์ไซค์จอดด้านล่าง ก็คือ เรียบร้อยโดนยกเลย ด้านหน้าเราก็จะเป็น เฝอเทนนะครับ อันนี้ก็ ร้านมิชลิน คิวยาวเหยียด ก็บอกให้เมื่อวานกินไม่กิน <laughs> ไอ้เฝอเนื้อ
อะไร เปิดเนื้อโอ้
มิชลิน2 ปีซ้อนน่ะ
รอ
ก็บอกให้กินไม่กิน
เมื่อกี้ที่เรากินก็คือ
แล้วก็มิชลิน1 ดาว
ไม่มันคือเฝอเหมือนกัน
ที่ไม่ของเราบุญจ๋า
อ๋อมันต่างกันอ๋อเฝอมันก็เป็นน้ำต้ม
เฝอเหมือนก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เออโอเคโอเคสับสนนิดหน่อย
เฝอก็คือก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าร้านเนี้ย มันจะมีให้เลือกเป็นเครื่องในด้วยเนื้อด้วย
อ๋อ
ก็บอกแล้วเมื่อวานกินไหมไม่เอา
คนเยอะจัด
<laughs> เมื่อวานไม่มีคนเลย
อ๋อเหรอ
ฝนตกไง เออไอเนี่ยร้านขายยา
เออเอาดิพี่ พาราดิลองซื้อพารา โอ้ ไม่ออก
อืม Hello, I want paracetamol.
Yes, I have. You need paracetamol for cold and flu or normal paracetamol?
Paracetamol for headache.
Headache. You need with caffeine or normal?
What?
โอ้
You need with caffeine or original?
Original.
You need how many?
One. How much?
12,000.
เอา อะไรวะ
2,000.
12.
เอา เงียบเลย
Thank you.
Thank you.
เรียนเลขมาใหม่นะคือ
อ๋อ 12,000 ฟังสำเนียงไม่ออก
เขาพูดเขาสั้นไง
12,000
เขาสั้น ไม่ถ้า
ไม่ thousand ก็พันแต่
ไม่ใช่แหละครับเขาสั้นเป็นพัน
thousand ก็พันแต่ว่า
12,000 น่ะ
เขาบอก
ทเวล
twelve แต่ว่าไอ้นี่ไงเขาออกสำเนียงเท่า
ถ้าพูดว่าเออใช่เช่า
thousand เท่า thousand
เออ ผมก็ยังถามพี่อะไร
เท่าอะไรวะ
เออเรา
พี่ยังถามเท้าอะไรวะ
เขาอะไรวะ แต่ว่าผมก็เลยคิดว่า
ไม่สำเนียงมันแหม่งไง
นึกในใจเลยนะ
เนี่ยร้านดังมาม่า
เออยังไงวะ
กินอ่ะแบบร้านมาม่าเนี่ย
อะไรนะ
เนี่ยที่เมื่อวานพี่ผ่านบอกร้านดัง
คือมาม่า
บันหมี่ มาม่าบันหมี่
มันมี ดูท่าจะไม่ได้กิน
เออบอกแล้วเมื่อวันที่เรามาโบสถ์อะ ถามแล้วเอาไหม
เราผมไม่ได้แบบสายแบบอันนี้เท่าไหร่ กินได้หมด
<laughs> แต่กินไง เราร้านดัง
อันนี้สายต้องเป็นสายยูทูบเบอร์มาทำ
ไม่จำเป็นนะเนี่ยร้านดังคนก็มากิน
ที่ไหน
เนี่ยมาม่าเนี่ย
มาม่า โอ้ย
วันนี้โบสถ์คนเยอะนะครับ ร้านเดิมครับกงข้าว
เออว่ะ แน่นจัดเลยเขาบอก
หรือจะสตาร์บัค
เออ ลองเปลี่ยนบ้าง
หรือจะสตาร์บัค
เออใช่เอาบ้าง
And then she thinks I'm joking.
โต๊ะว่างเปล่าวะ คนเยอะจะเป็นไง
ไม่อยู่หลัง
ชั้นสองไหม หรือจะชั้นสอง
เขาจะบริการไหมล่ะ
ไม่เราได้ไปสั่ง Coconut coffee frappuccino.
Yes. And what size?
Size 20.
1 day. Yes. Anything else? This one?
Three.
Three.
Yeah.
It's about 246.
Okay. Sorry.
Can I have your name?
Sam R.
Gemma. It's your.
Okay, thank you.
Thank you.
ร้านกงว่ามันหวานไป
อันนี้ก็กาแฟมะพร้าวของสตาร์บัค ร้านกงรู้สึกจะหวานไป แล้วก็กาแฟไม่ค่อยเข้มข้น ของสตาร์บัคเข้มข้นมาก
แพงนะพี่
ตอนนี้ก็อยู่ที่สตาร์บัค รอกาแฟ แล้วฝั่งนี้กาแฟร้อน ฝั่งนี้กาแฟเย็น แยกกัน ฝั่งนี้กาแฟร้อนฝั่งนี้กาแฟเย็นก็แยกกัน เดี๋ยวใครสะสมแก้วสตาร์บัคนะครับด้านนี้เลย มีหลายอย่าง ตอนนี้ก็ออกจากสตาร์บัคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไป แถวทะเลสาบ ข้าม มันชาร์จไม่เข้า ซื้ออะไรอ่ะ ซื้ออะไรอ่ะมินิมาร์ทใหญ่ นี่ออกมาหน่อยเดียวก็ทะเลสาบแล้ว This one and this one. โอเค แล้วก็คือ นี่คืออะไร
ไก่พี่หมูไก่
This a pork ก็บอกแล้วรสชาติเวียดนาม
หวานเจี๊ยบเลย
กะเพราหวานเจี๊ยบ แต่ก็ยังมีกลิ่นอายของเราอยู่
เหลือนิดหน่อย
ซีฟู้ดนี่หว่า ไหนบอกว่าซอสทามารินนะ ไหนหรือชิมดูดิซีฟู้ดชัดๆ ใช่ไหม
ไม่รู้รสชาติเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ด มันมีพริกด้วยเนี่ย
อืมหวาน
น้ำจิ้มซีฟู้ดชัดๆ
จะกินกับพริกผงยังไงเนาะน้ำพริกน้ำปลานี้
พริกป่น
กินกับพริกป่นโอ้ ดูดิ
พริกป่น กินในร้านอาหารไทยนะ ร้านอาหารเวียดนามไม่มีนะ อันนี้แหละ
หวานมากเลย
หวานนะ
หวาน
เนื้อหวานเลย หวานเนื้อป่ะ
ตอนนี้เราก็มา รับกระเป๋า อาจจะก็รอรถมารับ
Excuse me. Do you go to international or domestic?
All international.
Yeah. You will come back home.
Yeah.
Where are you from?
Thailand.
Thailand.
Yeah.
Kiatisak.
<laughs> ตอนนี้ก็ถึงสนามบินหน่อยบายนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเช็คอินที่ โลซี นี่แรปกันแตก
Cháu ơi chưa?
4 โมง สองทุ่ม 45ด้วย
ใช่
นะ
ใช่ สองทุ่ม 55
55 49 ถึง 42
Cái này không phải cái này là cái gì ấy?
Lấy thuốc thôi, bà này lấy ra anh.
ตอนนี้เราก็มาเช็คอินตรงนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปด้านใน ด้านในตรงนี้ห้ามถ่ายนะครับเดี๋ยวปิดไว้ก่อน ตอนนี้ก็อยู่ในเกตสนามบินหน่วยบายนะครับ เดี๋ยวก็ จะเข้าไปที่เกต เดี๋ยวจะเช็คดูว่าอยู่เกตไหน
ถ่ายภาพไหม
อันนี้จะเป็นบรรยากาศใน สนามบินหน่วยบายนะครับก็คือจะมีการรีโนเวท ปิดแบบนี้นะ ข้างล่างก็เหมือนกัน เขาน่าจะทำใหม่ ด้านบน ก็จะมีเบอร์เกอร์คิง ในสนามบินนะ มีเบอร์เกอร์คิง duty free ก็จะเป็นของลอตเต้ เกอร์อิงเกาหลีเหมือนเดิม ร้านในสนามบินนะ อันนี้เราก็ต้องถามนะ ว่าเงินเวียดนามเท่าไหร่เพราะว่าจะคิดเป็นดอลลาร์ คิดเป็นดอลลาร์เราต้องถามด้วย ว่า มันกี่ดง เพราะราคามันจะโชว์เป็นดอลลาร์ ตรงนี้ก็จะมีเหล้าขาย อันนี้ duty free Japan ตรงนี้ก็จะมีเฝอ ฝั่งนี้ก็จะมีเบอร์เกอร์ มีชา มีกาแฟ ฝั่งนี้ก็จะมีไฮเนเก้นเบียร์ ร้านเบียร์ ป้ายออกไปแล้ว อันนี้ gift shop พวก souvenir ของฝากถ้าใครไม่ได้ ซื้อมาก็ มาตามแถวนี้ได้ แต่ราคาจะแพงกว่าหน่อย ราคาก็จะแพงกว่านิดนึง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านนอก ด้านนอกสนามบินตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่ ตรงนี้จะมีห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้เติมน้ำ ใครที่พกขวดมาก็มาเติมน้ำตรงนี้ อันนี้จะมี สนามเด็กเล่นเล็กย่อมๆ ของฝากตรงนี้เพียบ souvenir shop หลายเจ้าเลย ครับ เดี๋ยวเราก็จะอยู่ gate นี้นะครับ gate 34ฮะ
ไออันเนี้ย มันเป็นดอลลาร์ใช่ไหม2.0 ดอลลาร์ใช่ไหม
ดอลลาร์ ใช่
ก็ประมาณเท่าไหร่
ถามมาได้เวียดนามดองเนี่ยเบียร์ HANOI 2 เหรียญ
แต่พี่นะพี่ได้ซื้อน้ำอ่ะมัน1 ดอลลาร์ประมาณ30เดี๋ยวนะ
เนี่ยเบียร์ HANOI ถามว่า เวียดนามดอง how much เท่าไหร่อ่ะ
55,000
นี่2,000
โอ้พอดีเลย โอเค พอดีเป๊ะเหมือนเดิม
55,000เลยเหรอ
55,000อู้ก็
ซื้อข้างนอก20,000นะ
เออ โอ้ต่างกันเยอะเลยนะ55,000
55,000ซื้อข้างนอก20,000
ต่างกันเยอะเลย
นี่น้ำฟรีนี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในสนามบินนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น ร้านของฝาก เจน อันนี้เวียดนามแท้ คนเวียดเขาจะชอบฟังเพลงแบบเนี้ยประมาณเนี้ย ก็เดินมาสุดแล้วก็จะมีร้านประมาณเท่านี้นะครับ มีแต่ร้าน souvenir นะครับ ก็สุดแค่นี้แล้ว อันนี้ก็ได้เวลา boarding ขึ้นเครื่องแล้วนะครับ
Sẽ kích hoạt hệ thống báo động và quý khách có thể bị phạt.
ตอนนี้ก็ได้ที่นั่ง
ท่านผู้มีเกียรติคะ กรุณานั่งประจำที่ตามหมายเลขที่นั่งบนบัตรโดยสาร
ก็เตรียมตัว ที่จะกลับ
เราขอแนะนำให้ท่านหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนที่นั่ง
ประเทศไทยแล้ว
เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในการรัก
เครื่องก็กำลังจะออกนะครับ Chào mọi người, tôi sẽ đi toàn quốc. Xin chào tạm biệt HANOI. Hẹn gặp lại Việt Nam. Bye bye. ตอนนี้ก็ ถึงดอนเมืองเรียบร้อย ด้านนอกฝนตกนะครับ เดี๋ยวจะออกไปตม.ก่อนนะ ก็เป็นอันจบทริป HANOI ซาปาแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใน อีกไม่นานนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชม ขอบคุณครับ
ครับถ้าใครชอบ vlog ในการแนะนำการเดินทางนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Okay.